สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
ไปลุยไปลุย
กะเพราอยู่ไหน
ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะไปไป
ไปลุยกะเพราก่อน มาถึงปุ๊บนี่แม่ครัวจาก阿拉สก้ามาเอง
โอ้ ไอเอาถังมาโอ้ไม่ใช่ถังนี่
กะละมังกะละมัง
Yeah.
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
กะละมัง กะเพรา
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไป
Smoke salmon.
บ้าน กะเพรา บ้านค่อยกำลังสวยเลย
Oh my god.
มาแบบบุกนะเนี่ย
บอ ป้าดามือเขียวมาก
ค่ะ
โอ้ยข่อยอยากได้ เนี่ยหนูปวดเข่าหลายหนูต้องให้มันได้แดด
ไอเชฟจาก阿拉สก้ามาเองวันนี้
อ๋อ ไปไป
ป้าดารู้ไหมพี่หมวย
อยู่ไหนกะเพราอยู่ไหน
จะทำอะไรกินทางนี้ทางนี้
นี่ กะเพราอยู่นี่ค่ะ ไป
รู้เอาลุยลุย
ลุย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 
ป้าดารู้ไหมพี่หมวยจะทำอะไรให้กินวันนี้
ทำอะไรคะ
ข้าวผัด ปลาแซลมอน
โอ้โห
โอ้โห ข้าวผัดปลาแซลมอนเลยฮะ
ไม่เคยกินเลยนะเนี่ย นี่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 
เดี๋ยว
ไหนล่ะ
นี่
นี่
โอ้ไอ
เข้าตรงนี้เข้าตรงนี้
โอ้โหนี่เดี๋ยวไปช่วยเก็บไปช่วยเก็บก่อน
กะเพรากำลังสวยเลย ไป
ไปช่วยเก็บก่อน
ช่วยกันเก็บช่วยกันเก็บ
โอ้โหดู FC
อย่าเพิ่งขยับนะเดี๋ยวสำรวจก่อน
อ๋อมีแต่
เอาออกไปออกไปเดี๋ยวเก็บเอง
งั้นออกมาออกมาออกมาพี่หมวยออกไปออกไป
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาสักสองต้น
อ๋อ
เก็บก่อนมันไม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันไม่ตกใจมันไม่ตกใจ
เออ
ไม่ถ้ามันมาเราก็วิ่ง
เออ
ระวังระวังระวัง
โอ้ยได้ไงมาแล้ว
มา
ว้าย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สองตัว
โอ้ย สองตัว
อยู่มุมนี้
เห็นแล้ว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 
โอ้ my god
พอไหมพอไหม
ไปไปไปเดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ป้าดาเด็ดให้ไป พี่หมวยมาอยู่ร่มมา
ไปเลยค่ะไปเด็ดเลยค่ะ
ไม่เอาไม่อยากอยู่ร่ม
เอาอย่าไปไหน
จะเอาแดด
แกเพราะว่าพี่หมวยแกเป็นคนชอบลุย
อ๋อน้องก็ไปเก็บที่บ้านค่อยก็ได้ปะ กะเพรา
กะเพรา
แกอยากเก็บกะเพรา
ป้า
อ่ะ
ไหน
อ้าวนี่พี่หมวยหลังร้านเนี่ย โอ้โหมันมีหลายหม่องเหลือเกิน
ไม่แต่กะเพราบ้านค่อยมันสวยนะนะ
คือข้าวผัดปลาแซลมอนฮะจากเชฟ阿拉สก้า
เอามาลงเอามะละกอมาด้วยบ่
อย่าเอาบักหุงเอาบะละกอ
จ้าจ้า
เอาบักหุง
เอาบะหุงมะละกอ
ฮะ นี่นะคะ
ดูท่าเก็บ
เซฟมาจาก
มัน
พี่หมวยฮะแกเป็นคนลุยฮะ
ประเทศไหนนะ
FC เป็นคนลุยลุย
อืม
นะฮะจ้ะมาถึงก็ลุยเต็มที่เลยนะอยากเด็ดกะเพรา
มันมีนานๆมันมีที
บอกให้นั่งเขาไม่นั่งนะทุกคน
ไม่นั่ง
โอ้โหดู
อยากลงมือทำเองเด็ดเอง
โน่นนะข้าวยังมีเกี่ยว
อยากให้นั่งก็ไม่นั่งนะ
โอ้ข้าวก็ยังมีอยู่
เออ
แล้วจะพาไปเกี่ยว
โอ้ยดีใจโอ้ยดีใจดีใจได้เกี่ยวข้าวดูข้าวยังเหลืออยู่
โอ้เราจะทำยังไงว่าทั้งจะลำทั้งจะกินทั้งจะเกี่ยวข้าว
กินก่อนแล้วค่อยลำ
โอ้ยจะทำยังไงไม่เป็นไรกินก่อนก็ได้
โอ้ โอ้ยกินแน่ถ้าเราไม่กินเราแย่
กินก่อนแล้วค่อยรำก็ได้
ไป
โอเคเรา
จ้ะ
พอเนาะพอเนาะ
พอยังคะ
พอ
โอ้อันนี้มันอีหยังนี่ป้าดา
อ๋อดอกคอสมอสค่ะ
อันนี้คอสมอสค่ะ ดอกคอสมอสค่ะ
ดอกไม้ที่กำลังจะปลูกค่ะ
โอเค
ค่ะ
เดี๋ยวหนูจะ correct ให้
คอแรกคือ
ให้มันถูกต้องอ่ะ ไม่ใช่คอสมอส
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
คืออะไร
คอสโม
คอสมอ
คอสมอ
คอสโมมันเป็นสระโอ
อ๋อ
อ๋อคอสโม
อ๋อคอสโมโอ
คอสโม้เขา
คัน
ได้แล้ว
เรียกคอสโม
เจ้าพูดคอสมอสโอ้ยฟังเราบอก
โอ
อ๋อดูไอ้นั่นมันจับผ้าถุงค่อย
้ อ๋อเม็ดหญ้าอ๋อมันจะเกาะไปถึงต่างประเทศเลยนะคะเนี่ยมันจะไปงอกอยู่ที่โน่น
ไป ไป
โอ้เต็มหมดเลยคุณ
มันจะไปงอกที่โน่น
เดี๋ยวอย่าว่าแต่พี่หมวย น้ำหนักเกิน
โอ้ กำลังจะไป
เพราะว่ามันเก่าแล้ว
เพราะ
ไป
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 ข้าวผัดปลาแซลมอนลมควันกะเพรา
อือหือ
โอ้โห
เสือได้กินแซลมอนจริงเลยวะเนี่ย
เจอกลิ่นกะเพราหอมๆเข้าไป
ไป อย่า
สดจากต้น
หรือว่าผัดแซลมอนใส่กะเพรา
อ้าวไม่รอเหรอคะไม่รอกะเพราแซลมอนเหรอคะ
เรามีข้าวสวยเนาะย่าซี่เนาะ
มีใช่ไหมฮะ หุงยังเนาะ
หุงแล้ว
มีอยู่หุงแล้วเมื่อเช้าไม่กลัวมันหมด
คนก็ลุยนะ FC ลุยจริงๆเลย
เอาแอน
โอ
อ้าวโอ้โห
้
สามคน
ขอบคุณค่ะ
แข่งกันสวย
ขอบคุณนะคะฉันก็ซื้อ ของเครื่องสำอางมาให้นะคะขอบคุณค่ะ
ใครจะงามเกินกันให้มันรู้ไปคืนนี้
ใครจะงามกว่ากัน
อันนี้อาปุอะ
โอ้โห
ของปุ๊นะ
ใครจะงามกว่ากันแข่งกันสวย
ค่ะ มาไทยบ้าน
ตาไปบ้าง
เจ้าไม่สบาย เดี๋ยวนะ
อะไรยาบอก
ยาแก้หวัดเดี๋ยวเด้อ เป็นไอจุงๆอยู่ แบ่งกันกินก็ได้นะ
ของฝากนะคะได้ทุกคนนะคะ
อันนี้ของป้าแตน
แต่ไอ้ยาชิ
อันนี้ของป้า
หรือรอให้ป้าหรือเปล่า
โอ้ไม่เป็นไรค่ะ
ไปให้บ้าเอาไม่ก็ขึ้นมากินหน่อยได้ไปนอน
เสือไออยู่ให้เสือกินเสือไอข้ามปีแล้ว
นั่นของใคร
ปุ๊ฉันให้เธอถูกเธอหรือเปล่านะ
ถูกถุงไหม
ฮะ
ถูกถุงไหมดูก่อนดูก่อน
ไหน ว้ายของเปรี้ยวหรือเปล่า
เอออ่ะอันนี้ของเธอ
เอาปิดถุงปิดถุง
สลับกัน
อันนี้ของเธอ
เออนะเป็นเครื่องสำอางนะ
ค่ะ สลับอยู่บ้านปอปลาเหมือนกัน
จ้ะ
เยี่ย ย่าอาชีชอบ เป็นคนเรียบร้อยเนาะไม่ต้องเอาสีวุ่นวายกับเขา
เป็นคนเรียบ
ไม่ต้องเอาสีวุ่นวาย
เป็นคนเรียบร้อย
ค่ะ
นี่ของย่า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ของฝากทุกคนนะคะ
อ๋อสีชมพู
ของฝากทุก
ทุกคน
ทุกคน
คนนะคะ
ป้าดา
จะได้
ค่ะ
แต่งลำเลย
ป้าดาเอาเจ็บๆไปเลยเนาะ
เจ็บๆไปเลย
โหเจ็บๆอีกนะมีเจ็บๆอีกนะ
ตาแจ๊ะ
ขอบคุณค่
ทุกคน
ให้มันรู้สึกบ้างว่าไผเป็นไผมัน
ะ
เอ
บอก
ค่ะให้มันรู้
เอ้
อ
ซะบ้างนะคะ
ย
ของฝากนะคะพี่
อันนี้ของ ย่าได้อันนี้ของป้าไทยบ้าน ป้าไทยบ้านเจ้าจะเอาสีอะไร ส้ม
ส้มก็ได้
เจ้าละส้ม
ขอบคุณค่ะ
โอเค
หมดแล้วใช่ไหมคะ
มีใครอีกผู้หญิงเอาปุ๊เอาไปให้เปรี้ยวมัน
อ๋อค่ะ
เปรี้ยวนะ
เดี๋ยวหนูให้เปรี้ยว
ค่อยมีเมียจิโก
เออตุ๊กกี้ตุ๊กกี้
พี่หมวยเสือกระทานะป่ะ
รับแทนนะคะ เปรี้ยวกับ
มันจะทาอะไรเล่า
นะคะ
เอาแอนถุง
ขอบคุณค่ะ ยังไม่พอนะ FC
เอาอะไร
ยังไม่พอนะ
โอ้
มีเซอร์ไพรส์อีกนะคะจาก
เฮ้ย เฮ้ยมีเซอร์ไพรส์อะไรอีกเนาะตื่นเต้นตื่นเต้น
ป้าหน่วยนะคะ
โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นจังเลย
เป็น
มีเซอร์ไพรส์อีก
นะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ YouTube นะคะจาก YouTube นะ ก็มีเขียนชื่อมานะ
โอ้ใช่
ก็มีแม่ดาป้าไทยบ้านนะฮะย่าชิ น้องแอน น้องปุ๊น้องเปรี้ยวนะ ก็คือกำลังใจนะฮะคนละ500 บาทนะก็เดี๋ยวให้พี่หมวยมอบให้นะ เดี๋ยวต้องทำหน้าที่เสร็จก่อน
หอมกะเพรา
มันจะมีแบงค์พันก็มารับสองคนไปอ่ะป้าดากับ
ก็
ย่าชิกับป้าดาไปก่อนก็ได้ไปมันจะมีแบงค์พันอันหนึ่ง
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปรับด้วยกันหันมาหันมาหันมาหันทางนี้ด้วยนะหันทางนี้ด้วย
อะไรนะ
ป้าหน่วยป้าหน่วย
ขอบคุณป้านวยนะคะ
ขอให้เจริญรุ่งเรืองมีอายุมั่นขวัญยืนไม่เจ็บไม่จนนะคะ
ป้าไทยบ้านค่ะ
ขอให้เจริญรุ่งเรืองค่ะ
เจ้าโทนมาให้ค่อย
ไม่จนหรอก
ไม่ได้กล้องไม่ได้อยู่นี่
ป้าไทยบ้านไป
ค่อยไม่มี
บ้าน
ป้าไทยบ้านกับใคร
ป้าไทยบ้านมีปุ๊แล้วก็แอน
1 2 3
แล้วก็เปรี้ยว
ป้าไทยบ้าน
เปรี้ยว เปรี้ยวมาอยู่ให้ย่าชีรับแทนก็ได้ค่ะ
อยู่ขอบคุณค่ะไม่เป็นไรอย่าไหว้กันเลยค่ะเพราะว่าค่อยไม่อยากเข้าปานนั้น
อันนี้แอนขอบคุณป้าหน่วยนะคะ
อันนี้
น้องเปรี้ยวให้ย่าชีรับแทนค่ะ
อย่าไปอยู่ละอุไปไวแท้
นี่ไงย่า
หาตังค์แรก
น้องเปรี้ยวนะคะจ้ะขอบคุณป้าหน่วยนะคะป้าหน่วย
นี่ไง
ขอบคุณป้านวยมากๆ
เพื่อนรักของ
เปรี้ยวเนาะ
ป้าพี่หมวยนะเพื่อนรักกัน
อ่ะป้าดาจะเอานี่ค่อยกับเปรี้ยว
จ้า
ไม่แน่ใจอ่ะ
อ่ะเมียคอยบ่ได้
เอาข่อยคือบ่ได้ลูกชายข่อยคือบ่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังเหลืออีก
ไอ้มืดมัน
ยังเหลือ ยังเหลือ ยังเหลือเกือบลืมย่ามารับของบินน้อยหน่อย ของบินน้อยของป้า
ผมมีของคอยมาลูกข่อย
ของบินน้อยที่เหลือ180 บาทค่าขนมบินน้อย
ของบินน้อยจ้า
เพราะว่ามันเป็นไอ้นี่ของป้านวยมา
อ๋อ
ค่ะ อันนี้ย่าแกของ
ไหน
นี่
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ของป้าของบินน้อยนะคะ180 บาทค่ะ
แต่ป้าน้อยก็รู้ว่ามีน้อยไม่ไปไหนนอกจากเซเว่น
อืม
เซเว่น
แล้วก็อันนั้นก็เป็นโกโก้ ไปซื้อโกโก้
นะคะ อันนี้ก็
เขาจะมีโกโก้
แม่ดาก็ได้รับแล้วนะคะ
2,000 บาทนะคะ
500 บาทนะคะ500 บาทนะคะก็
โอเคค่ะลุยลุย
ขอกราบขอบพระคุณคุณป้าหน่วยนะคะขอให้ป้าหน่วยนะคะ
เข้าครัวนะคะทีนี้
ไม่เจ็บไม่จนนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยนะคะสาธุ
สำหรับคลิปหน้านะครับสำหรับคืนนี้ขอบคุณ
พี่หมวยนะลุยเต็มที่เลยนะ
ว้ายดูสิ
สำหรับขอบคุณทุกท่านมากค่ะสวัสดี
นี่นะคะ
เจออะไรตื่นเต้น
ลงมือแล้วนะคะ
พี่น้อง
มักริมไหม
โอ้ สำหรับคลิปนี้แม่ดาก็จะไปเก็บมะละกอก่อนนะคะ
อ่ะไปเก็บมะละกอ
เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวรอ